ทุกคนค่ะวันนี้เซลล์ตัวน้อยมาพร้อมกับน้องอัลปาก้าและรถครอบครัวสวยๆคันนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเซลล์พี่ป้อก็กำลังสอนลูกค้านะคะ ใช้งานซื้อรถนะคะ จองออนไลน์ได้รับรถจริง และส่งมอบถึงหน้าบ้านพร้อมสอนการใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ไปค่ะเซลล์ตัวน้อยจะพาไปดูว่าคันนี้พี่ฟ้าพี่เติ้ลซื้อรถด้วยเงินสดรถครอบครัวคันนี้แต่งสวยแค่ไหนไปค่ะ วันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ลูกค้าบอกว่าพี่ใช้รถน้ำมันมาขับไม่ค่อยคล่องน้องมิ้นมาส่งมอบให้หน่อยจะได้ไม่กังวลเรื่องการแซงหรือการใช้งาน พอมาถึงเซลล์พี่ป้อก็สอนวิธีการใช้สอนเทคนิคในการใช้งานทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าเราใช้รถคันนี้ได้ง่ายแน่นอนค่ะ อันดับแรกต้องขออนุญาตขอบคุณเจ้าของรถก่อนเลย พี่ฟ้าและพี่เติ้ลนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆนะคะ ตัดสินใจและไว้ใจให้เราได้ดูแลลูกค้าบอกว่าพี่รอคันนี้มา 2 ปีเลยนะน้องมิ้นตั้งแต่รุ่นน้ำมันคือมันสวยอยู่แล้ว แต่เราก็คืออยากได้ตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดและชอบที่สุดเลยได้มาเป็นคันนี้เลย Xpander คันนี้นะคะ เป็นรุ่นปี 2026 ราคาของน้อง 969,000 บาท มีให้เราจับจองได้ทั้งหมด 4 สีด้วยกันค่ะสำหรับรุ่น Cross นะคะทุกคนค่ะ สีเทาดำสีดำไม่ต้องเพิ่มค่าสี ส่วนสีขาวหลังคาดำและสีเขียวหลังคาดำเพิ่มค่าสีอีก 15,000 บาทค่ะ ส่วนใครที่ชอบสีบรอนซ์เงินต้องไปซื้อเป็นรุ่น HEV ค่ะ รุ่น 939,000 บาทค่ะ แต่บอกเลยว่ารุ่น Cross คันนี้นะคะ จะได้เป็นแนวลุคแนวสปอร์ตกระจังหน้าทุกคนค่ะเห็นไหมคะ จะเป็นแนวตารางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแถบติดเพิ่มนะคะ เข้าไปในตัวกระจังหน้าให้ดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และเพิ่มเติมในส่วนของกล้องรอบคันที่รุ่น 2026 ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เย้นี่ค่ะ ด้านหน้าหูกระจกซ้ายขวารวมถึงด้านหลังนะคะ บอกเลยเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยลูกค้าจะได้เห็นภาพรอบคันหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะชายกันชนด้านล่างนะคะ ทุกคนค่ะมิตซูเปลี่ยนพ่นให้เป็นสีดำเงาหมดแล้วเหมือนที่เซลมินรอคอยนะคะจำได้ไหมคะในสมัยรุ่นเพรตัว 2025 ที่เขาตัดดำแล้วราคา 981,000 แต่ตอนนี้ค่ะ เราซื้อได้ในราคาแค่ 969,000 พ่นดำมาให้แบบนี้ทำให้รถออกแนวสปอร์ตหมดเลยนี่ตัว C ก็เป็นสีดำมาให้เรียบร้อยแล้ว กลายเป็นสีเทาตัดดำที่สวยเท่มากๆค่ะ ไปค่ะ ด้านข้างค่ะทุกคนค่ะคันนี้เจ้าของรถไม่ได้ใส่โลโก้ฝากระโปรงนี่มีพริตตี้ตัวน้อยด้วยนางแบบมาแล้วสวัสดีค่ะก่อนมาเข้ากล้องด้วย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ใช่เจ้าของรถนะคะนี่เจ้าของอัลปาก้านี่วันนี้เอาอัลปาก้ามาให้ด้วยสวยไหมคะสวยไหมคะวิ่งเข้ากล้องพอดีเลย <laughs> นี่นะคะชอบมากเลยใช่ไหมคะอัลปาก้านั่น <laughs> ไปค่ะ ไปต่อด้านข้างค่ะทุกคนค่ะ ด้านข้างคันนี้มาพร้อมกับลายล้อแม็กนะคะไซส์ 17 นิ้วค่ะ ลายล้อแม็กก็มีเป็น character ใหม่ที่มากับรถ 2026 เลย ยางก็ยังเป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดยางก็จะเป็น 205/55 นะคะ ขอบ 17 ค่ะทุกคนค่ะขับลุยได้ทุกสภาพถนนแน่นอน ซุ้มล้อด้านข้างนะคะ เป็นงานสีดำด้านที่เหมือนกับตัวปี 2025 เลย แต่ที่ได้พิเศษเพิ่มเติมคือกาบด้านข้างพ่นเป็นสีดำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็หูกระจกค่ะนี่กล้องรอบคันนะคะ ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเก็บงานมาให้สวยมากๆ เห็นไหมคะ เข้าไปด้านในแบบนี้เลย แล้วก็ในหูกระจกจะมีเจ้าระบบความปลอดภัยอย่างเจ้า Blind Spot นะคะ เป็นตัวช่วยเตือนขณะเปลี่ยนเลนมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีระบบ Diamond Sense ต่างๆนะคะ ใส่มาให้ด้วยบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็รอบคันคันนี้นะคะ ทุกคนค่ะจะมีนะคะในส่วนของฟิล์มเซรามิกนะคะ ซึ่งน้องมินก็คัดยี่ห้อฟิล์มมาใส่ไว้ให้ในรถของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ยทำไมต้องซื้อไกลบ้านนี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่พี่ฟ้าบอกว่าตัดสินใจซื้อช่องน้องมิ้นเลย เพราะว่าเรานะคะเหมือนซื้อบ้านค่ะ เราต้องเลือกผู้รับเหมาด้วยวันนี้น้องมิ้นคัดเกรดฟิล์มมาให้นะ เป็นฟิล์มเซรามิกที่ให้ความมืดด้านนอกสว่างชัดใสเคลียร์ด้านในนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้นะคะ แล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้เป็นงานสวยมากๆนะคะ นี่คืองานฉีดนะคะ ไม่ใช่งานปั๊มทรงจะ modern แบบนี้เลยจับไปคือไม่บาดมือค่ะ หนาสวยแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ด้านบนราวหลังคานะคะ ตัวนี้สามารถใส่ rack หลังคาเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลย ส่วนเบ้ารองมือเปิดเป็นงานที่อัปเดตมานะคะ ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้เลยเซลมินมีแบบให้เลือกเยอะมากๆนะคะ คือบอกเลยว่าไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ ส่วนด้านในค่ะทุกคนค่ะดูความสวยของตัว Xpander 2026 สีเบาะนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้เดินด้ายสีทอง ตรงคอนโซลก็เช่นกันค่ะ และดูเห็นไหมคะ เป็นเบาะแบบ two-tone รับกันกับตัวหลังคาด้านบนนะ มันทำให้รถดูหรูหราดูสว่าง สบายตามากๆนะคะ ตัวจอนะคะก็เป็นจอที่ได้ขนาดไซส์มาใหญ่ถึง 10 นิ้วนะคะ แต่ไม่ใช่จอ Android นะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็ตัวหน้าจอเรือนไมล์นะคะ บอกเลยว่าเป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีการแสดงข้อมูลต่างๆนะคะ ขึ้นให้เราเวลาเราขับขี่ทำให้เราสามารถดูได้แบบง่ายมากๆค่ะ ส่วนตัวด้านล่างค่ะทุกคนค่ะนี่ผู้รับเหมาคนนี้นะคะ เลือกแม้กระทั่งตัว scuff plate นะ คือบอกเลยว่าเลือกทรงที่ทันสมัยที่สุดทำความสะอาดง่ายแล้วมาใส่ในรถคือสวยเลย ตัวนี้คือกันรอยเท้าได้ และพรม VIP ค่ะ ปูเข้ารูปตั้งแต่ด้านหน้ายาวไปจนถึงด้านหลัง คุณลูกค้าสามารถเลือกสีพรมสีเส้นด้ายได้เลย คันนี้พี่ฟ้าพี่เติ้ลเลือกเป็นงาน Kevlar ค่ะ สวยนะ งาน Kevlar เดินด้ายดำค่ะทุกคนค่ะ ภายในค่ะ บอกเลยนะคะว่ารถ 7 ที่นั่งคันนี้ราคาไม่ถึงล้าน มีคอยเย็นแยกด้านหน้ากับด้านหลัง เป็นรถที่ นั่งแล้วปกติรถ7ที่นั่งนั่งแถว 2 แถว 3 แต่ร้อน แต่รุ่นนี้บอกเลยว่าหนาวแอร์เย็นฉ่ำสามารถปรับแรงลมแอร์ด้านหลังเองได้ด้วยนะ แล้วดูค่ะ สีเบาะนี่เห็นไหมน้องมิ้นว่าสวยนะ คือ match กันกับตัวหลังคาเลยมันทำให้ดูสบายตามากๆนะคะ และเบาะด้านหลังนะคะ แถว 2 แถว 3 คุณลูกค้าสามารถปรับเลื่อนหน้าแบบนี้ได้เพื่อให้คนแถว 3 นั่งสบายขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถปรับเอนได้แบบนี้ด้วยนี่เห็นไหมคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆ ส่วนถ้านั่ง 2 คนตรงกลางตรงนี้สามารถเอามาเป็นที่พักแขนได้นะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จนะคะสำหรับแถว 2 ไว้ให้ด้วยทั้ง USB และก็ Type C ค่ะทุกคนค่ะนี่โอ้โห สวยสบาย แล้วคือบอกเลยนะว่าประทับใจมากๆสำหรับรถไฮบริดเพราะคันนี้เราสามารถกดเปลี่ยนโหมดนะคะ7 Drive Mode ได้โดยที่เราไม่ต้องจอดรถนะคะ ทุกสภาพถนนในประเทศไทยคือรถคันนี้มิตซูเขาทดสอบมาแล้วว่าใช้ในไทยแล้วคือใช้ดีแล้วก็ช่วยให้เพิ่มความปลอดภัยสำหรับคนขับขี่แน่นอนค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่ได้เปิดท้ายคันนี้ค่ะพี่ฟ้าพี่เติ้ลนะคะ ใช้เป็นท้ายเดิมก็คือเปิดปิดได้ที่เดียวก็คือปุ่มตรงนี้บีบแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ smoke สวยๆโอ้โหชอบมากเวลาเหยียบเบรกกลางคืนคือชัดสบายแล้วมันจะสวยมากเวลาเราขับ แล้วก็น้องมิ้นใส่เซ็นเซอร์ถอยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ เพราะว่าตัวที่มาจากโรงงานเนี่ยยังไม่มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้อันนี้เราใส่เพิ่มนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเรดาร์ในการจับให้อยู่แล้วนะคะ ใส่ไว้ 2 จุดก็เพียงพอแล้วค่ะทุกคนค่ะ และก็คันนี้นะคะ ก็มาส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้ามีความกังวลเหมือนที่เซลล์ตัวน้อยบอกนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถครอบครัวสวยๆแบบนี้นะคะ และกำลังตัดสินใจอยู่ และอยากรู้ว่าทำไมต้องซื้อที่ช่องนี้ก็ลองแวะมาชมรีวิวคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ อย่าลืมเลือกเซลล์นะคะ ที่ดูแลทั้งก่อนและหลังการขาย รวมถึงข้อมูลต่างๆนะคะ เราจะให้พี่ป้อนะคะ เป็นอดีตวิศวะไฟฟ้าค่ะ เขามีความเชี่ยวชาญกับรถคันนี้ และน้องมิ้นก็ใช้งานจริงแน่นอน เลือกทุกอย่างนะคะ ที่ทันสมัยและดีที่สุดมาใส่ให้กับรถคุณลูกค้าเหมือนซื้อบ้านเลยค่ะ ต้องเลือกผู้รับเหมาที่ดี เพราะว่ารถคันนี้ซื้อที่ไหนก็ได้ เอาเข้าศูนย์ใกล้บ้านได้หมดเลย ไม่จำเป็นว่าพี่ไม่ได้ซื้อใกล้บ้านต้องเอาไปเข้าศูนย์น้องมิ้นหรือเปล่า ไม่ค่ะมิตซูนะคะเขาจะมีเลขถังของตัวรถเนี่ยเราสามารถนำเข้าศูนย์ได้ทุกที่ทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้เซลล์ตัวน้อยก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้เซลล์ตัวน้อยดูแล เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ น้องมิ้นจะมีส่งรถลูกค้าจากต่างประเทศนะคะ สีนี้เหมือนกันเลย แต่ว่าบ้านนู้นนะคะ จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมบอกเลยว่าไฮไลท์เยอะมากๆ รอติดตามได้เลยค่ะ ใครยังไม่กดติดตามรีบกดติดตามไว้นะคะ ส่วนถ้ามี trick ดีๆในการใช้งานเดี๋ยวพี่ป้อจะมาอัปเดตให้ในช่องนี้อีกต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย